ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสองจำพวกนี้ เมื่อเกิดขึ้นในโลก ย่อมเกิดขึ้น เพื่อประโยชน์เกื้อกูลของชนมาก เพื่อสุขของชนมาก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย สองจำพวกเป็นไฉน คือ พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่ง พระเจ้าจักรพรรดิ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสองจำพวกนี้แล เมื่อเกิดขึ้นในโลก ย่อมเกิดขึ้น เพื่อประโยชน์เกื้อกูลของชนมาก เพื่อสุขของชนมาก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสองจำพวกนี้ เมื่อเกิดขึ้นในโลก ย่อมเกิดขึ้น เป็นอัจฉริยมนุษย์ สองจำพวกเป็นไฉน คือ พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่ง พระเจ้าจักรพรรดิ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสองจำพวกนี้แล เมื่อเกิดขึ้นในโลก ย่อมเกิดขึ้น เป็นอัจฉริยมนุษย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กาลกิริยาของบุคคลสองจำพวกนี้ เป็นความเดือดร้อนแก่ชนเป็นอันมาก กาลกิริยาของบุคคลสองจำพวกเป็นไฉน คือ ของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่ง ของพระเจ้าจักรพรรดิ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กาลกิริยาของบุคคลสองจำพวกนี้แล เป็นความเดือดร้อนแก่ชนเป็นอันมาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถูปาระหะบุคคลสองจำพวกนี้ สองจำพวกเป็นไฉนคือ พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่ง พระเจ้าจักรพรรดิ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถูปาระหะบุคคลสองจำพวกนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าสองจำพวกนี้ สองจำพวกเป็นไฉนคือ พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้า หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าสองจำพวกนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สองจำพวกนี้ เมื่อฟ้าผ่าย่อมไม่สะดุ้ง สองจำพวกเป็นไฉนคือ พระภิกษุขีณาสพ หนึ่ง ช้างอาชาไนย หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สองจำพวกนี้แล เมื่อฟ้าผ่า ย่อมไม่สะดุ้ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สองจำพวกนี้ เมื่อฟ้าผ่าย่อมไม่สะดุ้ง สองจำพวกเป็นไฉนคือ พระภิกษุขีณาสพ หนึ่ง มาอาชาไนย หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สองจำพวกนี้แล เมื่อฟ้าผ่า ย่อมไม่สะดุ้ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สองจำพวกนี้ เมื่อฟ้าผ่าย่อมไม่สะดุ้ง สองจำพวกเป็นไฉนคือ พระภิกษุขีณาสพ หนึ่ง สีหมฤคราช หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สองจำพวกนี้แล เมื่อฟ้าผ่า ย่อมไม่สะดุ้ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กินนร เห็นอำนาจประโยชน์สองประการนี้ จึงไม่พูดภาษามนุษย์ อำนาจประโยชน์สองประการเป็นไฉนคือ เราอย่าพูดเท็จ หนึ่ง เราอย่าพูดตู่ผู้อื่นด้วยคำไม่จริง หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กินนร เห็นอำนาจประโยชน์สองประการนี้แล จึงไม่พูดภาษามนุษย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มาตุคามไม่อิ่ม ไม่ระอา ต่อธรรมสองประการ ทำกาลกิริยา ธรรมสองประการเป็นไฉนคือ การเสพเมถุนธรรม หนึ่ง การคลอดบุตร หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มาตุคามไม่อิ่ม ไม่ระอาต่อธรรมสองประการนี้แล ทำกาลกิริยา